ก็สวัสดีเพื่อนชาว FC โรงสีข้าวเนาะ สวัสดี FC โรงสีข้าวเคลื่อนที่นะ แล้วก็เพื่อนๆโรงสีข้าวนะครับ วันนี้เราก็มาสีข้าวกันที่บ้านท่ากระดานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเนาะก็มาเจอเนี่ย ป้าเขากำลังทำน้ำปลานะครับ เนี่ย ก็น้ำปลาทำเองเพื่อน เขาเรียกน้ำปลาอะไรนะป้าตากดายเหรอ <laughs> บ้านผมเรียกน้ำปลาตากดายนะครับเพื่อนแต่บ้านเพื่อนๆก็ไม่รู้เรียกอะไรนะก็น้ำปลาทำเองนะ อันนี้เริ่มต้นกระบวนการเขาทำยังไงนะป้า
ก็ เอาปลามาหมักเกลือน่ะ
อ๋อ
หมักให้มันได้ปีนึงเนี่ย
อันเนี้ยหมักเกลือได้ปีนึง
ถึงจะมาใส่ตู้ไว้หมักเป็นปีนึงถึงจะกอง
ไหนใส่หมักไปปีนึงใช่ไหม ไอ้นี่องค์หมักใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
นะเพื่อนไม่มีกิมบอลเนาะไม่สั่นหน่อย ก็อันนี้คือโอ่งหมักของป้าเขานะ ป้าเอาเกลือกับปลาใส่ไปนี่เนี่ยปีนึงเหรอ
เออ
ใส่เยอะไหม
ก็ครึ่งโอ่งค่อนโอ่งนั่นแหละ
แล้วเกลือเยอะไหม
ก็เกือบเกือบเท่ากันนั่นแหละน้อยกว่าปลาหน่อย
อ๋อเหมือน ปลาครึ่งโอ่งแล้วก็
เอาเค็มๆอ่ะไม่เค็มมันเหม็นตุ
เอาเหรอก็เหมือนเอาเกลือครึ่งโอ่งปลาครึ่งโอ่งครึ่งครึ่งนะ น้ำหนักครึ่งครึ่งก็ อันนี้ป้าเขาหมักได้ปีนึงแล้วเนาะ ป้าเปิดดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวก็จะไปตักมา
อ๋อเดี๋ยวป้าเขาจะมาตักเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวดูกัน ก็เพื่อนๆนี่ก็เป็นการกรองนะครับ ถุงกรองน้ำปลานะครับก็ มันก็จะหยดมาอย่างเงี้ยนะเพื่อนเนี่ยติ้งติ้งอย่างเงี้ยนะ โหมันก็ เหมือนกับต้มเหล้าเลยเนี่ยเนาะใจเย็นมากเลยเนี่ยกว่าจะได้แต่ละขวดเนาะ นี่นะมันเป็นถุงเหมือนถุงผ้าดิบอ่ะเพื่อนแล้วก็มาเย็บเป็นกลวย นะครับเย็บเป็นกลวยสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กรองลงมา
อย่างเงี้ย
อันนี้ป้าก็เปิดให้เราดูละ อ๋อนี่ไง
ไปกองแล้วมันก็จะใส
น้องคุณอย่างเงี้ยเพื่อน อันนี้คือปลากับ อันนี้เอาอะไรใส่บ้างมีลำด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันไอ้ข้าไอ้ไข่คั่วข้าวใส่
อ๋อเหมือนข้าวคั่วนะอ๋อ
ข้าวเปลือกอะ
ป้าคั่วข้าวใส่ด้วยนะเพื่อนนะ อันนี้หมักไว้ปีนึงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปกรองแล้ว ป้าเขาบอกไม่ได้ต้มนะครับอันนี้
ไม่ได้ต้ม
ไม่ได้ต้มนะ นี่ ก็เป็นน้ำเหมือนโอวัลตินนะเพื่อนสีเดียวกันเลย เหมือนน้ำปลาร้าเนาะเพื่อนป้าเนาะ คล้ายๆน้ำปลาร้านะครับกลิ่นคล้ายๆกันเลยนะเพื่อน
ก็เวลาทำปลาร้าแล้วเราควักออกมาข้าวข้าวคั่วแล้วน้ำมันจะมีแล้วก็เอามาใส่น้ำปลาได้
อ๋อ
มันก็เป็นเกลือเหมือนกันนะ
อ๋อ
มันก็หอมน้ำปลา
อันนี้ป้าเขาใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับเพื่อนเอาข้าวเปลือกมาคั่วตำแล้วก็คั่วใช่ไหมป้า
ไม่ได้ตำมาใส่ทั้งเม็ดๆนั่นแหละ
คั่วไหม
ไม่ได้คั่วแล้ว
อ้าว
ตอนนี้มันมีไอ้ของไอ้ปลาร้าไง
อ๋อ
ปลาร้าที่มันเหลือจากจูแล้วก็
บางคนเขาก็
เอามาเท
เอาไอ้นั่นใส่ใช่ไหมไอ้สับปะรด ใช่ไหม
มันเหม็นง่าย
เหรออ๋ออันนี้สูตรป้าเขาเนาะคือเขาเอาข้าวเปลือกใส่ไปเลยนะเพื่อนนะ
คั่วให้มันเหลือง
คั่วข้าวเปลือกแล้วเหลืองๆแล้วก็เทใส่ลงไปเลย ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะเพื่อนเนาะอันนี้ก็สูตรป้าเขาก็แชร์กันให้ดูนะ แล้วก็ขัดองไว้นะกันแมลงลงนะ
ไม่ให้มันแรงเข้า
นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวป้าเขาก็จะเอาอันเนี้ย ไปกรองอันนู้นนะเพื่อนๆผมก็ไม่รู้นะว่ากระบวนการโรงงานใหญ่มันเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะแต่ว่า อันนี้คือ
อันนี้เขาทำไว้กิน
เคล็ดลับของชาวบ้านนะตั้งแต่เราทำกันมาตั้งแต่แบบปู่ย่าตายายนะใช่ไหมป้า
ใช่
ไปดูเพื่อนๆโอ้ยมีบุญนะครับว่าเห็นกระบวนการทำน้ำปลาครับวันนี้ น้ำปลาที่เรากินกัน
กินลง
ในครัวเรือนเนี่ย
โอ้สูงเท้าขึ้น
นี่เราไม่ต้องซื้อนะครับเพื่อนๆปลาบ้านเราเยอะเนาะ
มันดูดวบลงไปเลย ต้องยืนอยู่ขึ้นไม่ได้ต้องให้เด็กมาช่วยดึงขึ้นสองข้าง
นี่ป้าเขาจะเอา ปึ๊บ
ขึ้นไม่ได้ก้าวขาไม่ได้
นี่อันนี้ป้าเขาก็ซักมาแล้ว
มันเหนื่อยตรงที่ว่าหลง
อันนี้ใช้ผ้าอะไรก็ได้ไงป้า
ถ้าเจ้าของนาเขาบอกกันเราก็ถีบ
อันนั้นมันอันเล็กไง
แต่ว่าเราจะหลบโลมไง
แต่ผ้าได้ดิบมันหาไม่ค่อยได้อะ
เราก็จะหลบมันหน่อยเดิน
อ๋อเดี๋ยวผมเอามาให้
เยอะเหรอ
เยอะถุงแป้งผมเยอะแยะ
เหรอเอามาสิ
ใช่
อะไรอ่ะ
ซื้อก็ได้
ไม่ต้องเดี๋ยวผมมาให้
อะไรแม่
ถ้าผ่านมา
<laughs> ถุงแป้ง
ถุงแป้งอย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละ
เยอะเยอะเยอะ
ลองไปเถอะ ฝาไม่ได้ปิดแป๊บเดียว
ลองให้เขาไปกินเลยน่ะ
อันนี้ป้าตั้งแต่เช้าแล้วไงเนี่ย
ตั้งแต่เช้า
โห ตั้งแต่เช้าเพื่อนๆได้5 ขวด ดูเนี่ยแล้วก็นู่น
ถ้าบ้านอื่นเขากองตะเกียบเลย
6 ขวด 7 ขวดเนาะ
ที่บ้านกองนะ จะวางคู่ก็แทงโฉมนะไม่รู้ของใครเป็นของใครเลยนะ
ใช่เหมือนเหล้ามากเลยเนี่ย
ทำไมดมกลิ่นไม่รู้เลยว่าเราหรืออะไรอ่ะ
นี่นะเพื่อนก็ป้าเขาก็ ตักใส่เลยนั่น ปึ๊บ
นี่มันเคยซื้อกินมันจะเด็กกินกับแม่มันจะเด็ก
ไม่ค่อยจะซื้อน้ำปลากินนะที่เนี่ยเนาะดูแล้วเนาะ
ก็กินน้ำปลา เวลาเราทำกับข้าวปุ๊บเนี่ยถ้าเจอ
ไม่ซื้อเลย
ทำกันเอง
ขวดอย่างนี้นะมันใส่เนี่ยเราก็เหยาะลงไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเค็มหรือเค็มเย็นนี่ปุ๊บเราตวงปุ๊บเรา
เพื่อนเป็นไง อันนั้นกองครั้งแรกเหรอปะ
กินมาอยู่ใคร
ไหน
นั่นอะ
ทำกับคงกับข้าว
เดี๋ยวให้มันใสก่อนเดี๋ยวก็เอาออก
อ๋อให้มันใส่ปุ๊บเราก็ออก
เราก็จะเอากระมังดีๆมาลองอันใส
ใช่อย่างเงี้ยกองเนี่ยไปเก็บมันจะกิน
ตรงนี้ยังไม่ใส่นะครับเพื่อนๆนะ
ๆยังไม่ใส
มันอยู่ในร่ม
ยังไม่ใส่นะ
ยังใช้ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ตากแดดไว้นะมันก็จะดำ
ยังใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวต้องกรองอีกทีหนึ่ง
เหมือนน้ำปลาในโอ่ง พอออกไปตากแดดมันจะเป็นอย่างนั้นน้ำหนักหนักมันจะเหมาะเลย มีสองขวดมันก็จะเริ่มดำแล้วร่ม
นี่ก็น้ำปลาทำเองนะโอ้โหไม่ค่อยได้เจอนะครับอย่างเนี้ยครับ
อันนี้มันคือเราไม่ได้มากองทำสีแบบ
เราไม่ค่อยได้เจอนะ ว
ต้มแบบอะไรอย่างนี้
ิธีการและกระบวนการอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับ
ก็นั่นแหละแม่
ก็วันนี้ก็โชคดีนะได้มาสีข้าวบ้านป้าเขาก็ทำน้ำปลาให้เราพอดี
แล้วก็มากอง ให้ผ่ามันเปีย
อ๋อนี่เพื่อนๆใส่แล้วนี่เห็นป่ะ แต่เมื่อกี้คุณนะ
ยังใช้ไม่ได้หรอก
นะเริ่มใส่แล้วนะเมื่อกี้คุณนะ
แม่อยู่เลย ถ้าไม่ใส่เขาไม่เอาเดี๋ยวเขาทิ้ง
เดี๋ยวป้าก็มากรองใหม่
เนี่ยเทใส่ไปนานๆได้มันหยด โอ้ถึงก็เอาไปส่ง
เฮ้ยเพื่อนมันเพิ่งเคยเห็นผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ไปรษณีย์มาเรื่อยๆทีละขวด
<laughs> เมื่อก่อนเห็นยายทำแต่ว่าก็ยายก็ไม่ค่อยได้ไปดูอะไรเขาอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนนั้นก็ กลับมาจากโรงเรียนเขาก็มีน้ำปลาแล้วอะก็เลยไม่เคยเห็นนั่นเพื่อนเนาะ นี่มันก็ไหลอันนี้ไหลอยู่ แต่ถ้าให้ดีต้องหยดนะอันนี้ใช้ได้ยังปะ
ยังงาน
นานเหรอ
ยัง
อ๋อ
20 บาท
ไม่ใสใสไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นมันแล้วมันจับปากขวด
เมื่อพี่กายส่งด้วยอ่ะจะโกนเขาส่งขาย25เราก็
อ๋ออืม
เราต้องให้ใส่จริงๆ
เราก็ต้องเอาค่าน้ำมันเนี่ย
เออใช่เพราะว่าเคยเห็นมันจับปากขวด
ขาย 20 บาทเนี่ยเราเอาเนี่ยเราไม่หวาน
นั่นแหละ
นี่เลยเพื่อนๆ
ยังใช้ไม่ได้แล้วยังอีกนานต้องให้มันใกล้ๆหยดนู่นน่ะถึง
เมื่อพี่กายเขาส่งด้วยถุงจะโกน
นี่
จะเอา
นี่นะอันนี้ถ้าหยดอย่างนี้คือใช้ได้นะครับ
จะโกนเขาส่ง
นั่นน่ะ
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมปะ
กินได้
แล้วที่เขาต้มเขาต้มเพื่ออะไร
ไม่รู้
บอกว่า
ของป้าเขาก็ไม่ต้มเนาะ
ไม่เคยต้มนะ
ฮะ
เดี๋ยวเวลาเราปรุงอะไรใส่ไปก็ มันก็ชิมได้ไหมปะ
ชิมได้
แต้มได้ไหม
เออจะ3 โมงเดี๋ยวไปหวานให้
จิ้มนะ
เอาลองเลย
เออเพื่อน
หอมไหมล่ะ
หอม นี่เพื่อนมันไม่ใช่ไม่เหมือนน้ำปลาที่เราซื้อท้องตลาดเนาะ
ท้องตลาดมัน
นั่นอันนั้นน่าจะแต่งกลิ่นมาแล้วนะป้าเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
เนาะอันนี้
อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยเพราะว่า
เฮ้ยอันนี้มัน เหมือนเป็นน้ำปลาแท้ๆเลยอะ
น้ำในตู้เย็นนั่นเหรอ
หวาน ถ้าไม่หวานกูจะได้เปลี่ยนชุดแม่ง
นี่
หวานไข่
หวานจะยมแต่จะยมจะเลื่อนนะโทรมาเมื่อกี้บอกข้าวไม่ออกเพราะยังหาคนหวานไม่ได้
อันได้ยัง อันนี้ก็ยังอันนี้ก็ยังนะครับเนี่ยนี่ยังไม่ได้นะครับเนี่ย
พอหาคนหวานไม่ได้บอกหวานเลยวัน
ยังแต่ก็มันก็ใสแต่ว่าป้าเขาบอกว่ามันจะเป็นไขมันจับคอขวดนะก็เลยต้องให้มัน กรองจนถึงให้มันถึงก็หยดนะเพื่อนนะเนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยแต่ถุงนี้มันก็ดีอะเนาะ ดูข้างในนี่
3 โมงออกเลย เมื่อวานโทร
เนี่ยครับ
หวานอีกแล้วไงแต่โยมอ่ะ
แป๊บเดียว หวานหาคนไม่ได้
ตั้งโอ่ง
เพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆ ก็มีคนมาสั่งป้าเขานะขวดละ20 บาท <laughs> โอ้ยกว่าจะได้นะเพื่อนเนาะ20 บาทอะ แต่ป้าเขาบอกไม่เป็นไรก็น้ำปลาปลาเขาเยอะ
อ๋อใส่กระติกมา
ก็นี่เลย แล้วก็หยดไปเรื่อยนะเพื่อนนะ
แล้วมันไม่มีปลาใส่มันเหม็นเดี๋ยวเอาโอ่งนู้นอย่างเดียว
ทิ้งไปเลยเดี๋ยววิทย์บ่อแล้วถึงเอาใหม่
จะให้แกเททิ้งตั้งนานไม่ได้เทสักที
เพื่อนก็ ไม่ใช่ที่มันจะได้กันทุกโอ่งใช่ไหมป้ามันก็ต้องมีเสียบ้างใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้มันนานแล้วมัน
มันไม่เสียแล้วมันเก่ามันหลาย
อ๋อ
เก่า
มันไม่
มันเก่า
ปี
มันมีแต่ก้างแล้วไม่เอา
ได้เสียมันตั้
มัน
งแต่ผมเกิดนะพี่
มัน
เอาเหรอ
เนี่ยไอโอ่งน้อยเนี่ยจะไม่เอาจะทิ้ง
นะที่ทำกินเนี่ย จะทิ้ง
อ๋อแล้วทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ทิ้งไปแล้วก็ทำใหม่ไง
มันไม่มีปลาแล้วมันเหลือแต่ก้างมันไม่
มันเหลือแต่ก้าง
มันก็จะก้างแล้วข้างใน
เหรอ
โอ่ง
เพราะอีนี่มันทำเมื่อปีกายแล้วมันเอาใส่ปลาเรื่อยไงเนี่ยอีตัวใหญ่เนี่ยโอ่งใหญ่เนี่ย
มีปลาแล้วอ่ะ
อีจู่นี่เพิ่งทำเมื่อ2 ปี
ต้องหมักให้ได้1 ปีนะครับเพื่อนๆ 1 ปี
ครับ
ถ้ามันไม่ใหม่ต้องให้ได้ปีนึง
ขึ้นไป
ต้องปีนะ
ปีนึงขึ้นไปจะได้น้ำปลานะครับ12 เดือนอ๋อ โอ้ยเพื่อนๆเนี่ยนะบ้านละโอ่งนะพอกินไม่ต้องซื้อน้ำปลาเลยนะเนาะ
เออไม่ซื้อแล้ว
มาโอ้โหไม่ซื้อกินมัน
ไม่เคยซื้อมาเลย
ถ้าไปทำงานโอเคกินน้ำปลาแบกไปวางไว้ตรงนี้นะ มาทุกทีก็ให้เขาแบกให้หรือหนูไปแบก
อย่างนี้มันบางมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยน
แบก
ต้องเอาหนาๆอย่างนี้กอง
เดี๋ยวผมเอามาให้ป้านะก็นี่นะ
รับจ้างก็ไปหว่านข้าว
อยากได้ถุงอย่างนี้เนี่ยเย็บมันใหญ่ๆสักหน่อย
ป้ามาเย็บเองได้ไหม
เนี่ยก็
เย็บได้
เอาได้
จะกลับมาจากฉีดยา
ลูกชายมันก็เย็บจักได้
นี่ดู
ข้าว สองคน
อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องให้หยดนะครับเพื่อนๆนะ
28หรือ 38
ไอ้ถ้าไหลอย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้นะเพื่อน ต้องให้หยดติ้งติ้งติ้งเลยนะ
ขาเมื่อยขาก็ถึงมานั่ง
ก็เพื่อนๆนี่นะอันนี้ป้าเขาบอกก็ได้แล้วเนี่ย นี่ไหลอย่างเงี้ยกองอย่างเงี้ยได้แล้ว อ๋อนี่นะ ได้แล้วเพื่อนๆอันเนี้ย ก็ นี่ วันนี้นะครับมีออเดอร์ แล้วมีทุกวันก็ขายได้ทุกวันนะเพื่อนนะเนี่ย น้ำปลาชาวบ้านเราเนี่ยมีทุกวันขายได้ทุกวันเลยนะเพื่อนเนี่ย
อ๋อ เด็กรถเลยนะ
อ๋อนี่เนี่ยที่เขาบอกว่าขวดรุ่นเก่านะ อันนี้ขวดรุ่นใหม่ <laughs> ขวดรุ่นเก่าขวดรุ่นใหม่
ไม่ได้โต
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
ไม่
ก็เขาทำกินเองนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆครับก็
น้ำปลา
พิจิตรนะบ้านผมบ้านเราก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะเพื่อนนะก็ มีปลามีข้าวเยอะๆก็เราก็ หารายได้กับข้าวนะครับแล้วก็ทำแจกทำกินแจกจ่ายนะครับบ้านเราเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ มีปลานะครับมันเยอะมากนะครับปลาบ้านผมเนี่ยก็เอามา แปรรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนนะเป็นน้ำปลามั่งเป็นปลาตาก ปลาเกลือปลาเค็มตากแห้งขายกันนะแล้วก็เป็นผลิตผลของปลาอีก ชิ้นหนึ่งครับน้ำปลาทำเองนะครับก็เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนนะก็วันนี้นะก็ เดี๋ยวขอตัวไปสีข้าวก่อนเลยเพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะถ่ายให้ดูนะฮะภูมิปัญญาชาวบ้านหรือวิถีชาวบ้านนะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะเพื่อนนะนานๆมาเจอนะครับเพื่อนนะ ก็สวัสดีนะเพื่อนวันนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ